เดิมคุณต่อรองขอตำแหน่งประธานสภา อยู่ดีๆคุณไปยกให้เขาแล้ว แล้วนี่นะครับถ้าประชุมวันนี้คุณจะถอยไปเอาอีกอ่ะ นี่คุณบ้าหรือเปล่าเล่นข้าวของข้าวแกงเลียงเป็นนายกอสมรประธานสภาองค์การนักศึกษายังไม่ได้เลย คำว่ามวยล้มต้มคนดูเนี่ย คือหมายความว่านักมวยเนี่ย ไปรับงานจากพวก
ใช่ใช่ใช่
พนัน ซึ่งบางกรณีเนี่ย นักมวยไปรับงาน โดยเจ้าของค่ายก็ไม่รู้
อืม
บางกรณีเจ้าของค่ายไปรับงาน
เออนักมวยไม่รู้
แล้วให้นักมวยไปล้ม
อืม หลายสูตร
เมื่อมวยล้มเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นการต้มคนดู
ใช่
เพราะมันเกี่ยวข้องกับการเดิมพัน
ค่ะ
แล้วก็จะมีบรรดาเซียนที่เกี่ยวข้องกับการล้ม ที่รู้ก่อนการชก
อืม
และก็จะมีแมงเม่าก็คือ คนดูเนี่ย ก็จะรู้ในวันที่มีการชกว่ามวยมันล้มแต่ว่าเดิมพันไปแล้ว
ใช่
แล้วก็เจ๊งกันระเนระนาด คำว่ามวยล้มกับต้มคนดูจึงเป็นของคู่กัน เพราะฉะนั้นเวลานี้ก็ดูว่า นักมวยเนี่ยซึ่งเรามีหน้าที่ส่งสัญญาณกันว่า มันจะมีมวยล้ม
อืม
จะโดยเจ้าของค่าย สมคบคิด ให้นักมวยไปล้ม หรือนักมวยไปรับงาน มาล้ม
อืม
แต่ว่าได้มีสัญญาณนี้ เพราะต้องการจะเตือนว่า มีคนเขารู้นะว่ากำลังติดต่อประสานงาน
อืม
เพื่อที่จะล้มมวย เปรียบเปรยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามักจะพูดว่า เปิดไฮโลแทง
อืม
มันจะผิดได้ยังไง ก็คือไฮโลเนี่ยฝัดเสร็จก็เปิด และคนไปแทง
อืม
อย่างไรก็ต้องแทงถูกเขาเรียกว่าเปิดไฮโลแทง แต่ที่เราพูดกันมาหลายวันเนี่ยแทงก่อนแล้วให้ขวัดทีหลัง
เออใช่
คือหมายความว่า แทงสูงอ่ะ
เออ
คุณต้องการกินเราคุณก็ไปขวัดต่ำดิ
ใช่
ไอ้นี่เป็นการเล่นไฮโลที่โง่ที่สุดแล้ว แต่ต้องการจะเดิมพันวัดใจคุณให้คุณมีทางเลือก
อืม
เพราะปกติเนี่ยขวัดก่อนแล้วไปแทง
ฝัดก่อนแล้วก็ฟังเสียง
ฟังเสียง
เออ
แล้วก็ไปแทง
เออ
แต่ไม่มีคนเล่นไฮโลที่ไหนไปแทงก่อนฝัด
เออ
เนี่ยเราเนี่ย
ใช่
แทงก่อน
แทงก่อนเลยเพื่อให้คุณขวัดไม่ตรงกับที่เราแทง
เออ ถ้วยเจ้ามือ
อ่า
เต๋าเจ้ามือ
ครบหมดของเจ้ามือหมด
เออ
คือ ถ้าเราบอกว่าเปิดไฮโลแทงเนี่ยเราแทงผิดเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเห็นอยู่
อืม
แต่นี่นี่นะครับ คนเล่นทั่วไป ฝัดก่อนแทง
อืม
แต่เรานี่แทงก่อนฝัด
ใช่
เพื่อให้เจ้ามือกิน
อืม
ง่ายที่สุด
คุณ
นะครับ
คุณจตุพรอยากให้คำตอบเป็นอีกแบบหนึ่งที่
ก็นี่ไง ก็คือคนที่ฟังคนที่เล่นเนี่ยหรือคนที่มีความเข้าใจก็คือว่า ไอ้ที่เราแทงก่อนเนี่ยเพื่อให้คุณผัดให้เราผิดอ่ะ เราต้องการแทงให้คุณกินนะงวดนี้
เออ
ปัญหาว่าคุณจะกินหรือเปล่า
เออ ที่วิเคราะห์ไว้เนี่ยไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
ก็นี่กำลังยกเรื่องไฮโลอยู่ ก็ธรรมชาติของเจ้ามือ
อืม
มันต้องกิน อันนี้เป็นโอกาสที่สุดไม่มีใคร ไอ้คนเล่นที่ไหนมันไม่แฟร์ขนาดนี้แล้วนะอันนี้ต้องการจะช่วยเจ้ามือ นะครับก็คือหมายความว่า ถ้าคิดจะเนี่ยครับถ้าถ้าคิดจะ คิดจะสู้กับเจ้ามือเนี่ย ก็ฝัดก่อนแล้วก็ฟังเอาลุ้นเอา
อืม
แต่นี่ต้องการให้เจ้ามือกิน
อืม แทงก่อนเลย
แทงก่อนคุณผัดอย่าตรงนะให้ผัดอย่าตรงนะ
มาถึงวันนี้เห็นสัญญาณหรือยังคะว่าเจ้ามือจะเอายังไงจะไปในทิศทางไหน
คือปัญหาว่าเจ้ามือมันจะวิปลาสหรือเปล่า มันวางแผนจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า มันวางแผนจะสิ้นเนื้อประดาตัวหรือเปล่า การเมืองความจริงเนี่ยนะครับที่ปูพื้นกันมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตอนมีปัญหากับนายกทักษิณเนี่ย เรื่องพลังประชารัฐจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ถามว่านี่นะครับ ถ้ามันไม่มีมูลอะไรหักล้างให้ขาดกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย ปัญหาไม่ได้อยู่แบบนี้นะ
ใช่ใช่
อืม
สถานการณ์ทางการเมืองเป็นคนละอย่างเลย
ค่ะ
อืม
ที่เราเปรียบเปรยกันเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่า ระยะเวลาถัดจากนี้สัปดาห์เดียวเนี่ย ในการเลือกประธานสภาเนี่ย
อืม
เราแทงผิดให้เนี่ย เพื่อไม่ต้องการให้คุณผัดตรง
อืม
เพราะถ้าคุณผัดตรงมันจะลามสถานการณ์ต่าง
อืม
ๆแน่นอนที่สุดณวันนี้เนี่ยครับโดยหลักการตามที่พี่นกเขาว่า ว่าแปดพรรคการเมือง มีพรรคก้าวไกลได้เสียงเป็นลำดับที่หนึ่ง รวมเสียงแล้วได้เกินครึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
อืม
นั่นหมายความว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
อืม
อย่างไรเป็นอื่นไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทยบรรดาแกนนำทั้งหลายเนี่ย คุณจะพูดกลับไปกลับมาวันละกี่รอบ ทำแบบเด็กมีปัญหา นะครับ ไปได้ก็คือหมายความว่าเดี๋ยววันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างไอ้นู่นพูดอย่างมะรืนพูดอย่างได้ยังไง แต่ว่าเอาหลักว่าคนที่มีหน้าที่เนี่ย แม้ว่าผมก็ไม่ได้เชื่อว่าเขามีอำนาจจริงเนี่ย ตั้งแต่หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรคสองคนเนี่ย พูดเหมือนกันว่าต้องให้พรรคลำดับที่หนึ่ง เขาเป็นประธานสภา ส่วนบรรดาลูกวัดทั้งหลายนั้น นะครับที่ออกมาอาละวาดเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นพระลูกวัด แม้ว่าจะเป็นพระที่แก่แล้วก็ตามแต่ว่าโดยสมณศักดิ์ ยังเป็นพระลูกวัดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมืองนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการหลัก ก็ต้องฟังผู้บริหารพรรค ที่เป็นทางการ ในทางนิตินัยแม้ว่าพฤตินัยเนี่ย เราก็รู้กันว่า อย่างไรอำนาจก็ยังอยู่ที่เจ้าของพรรคในทางปฏิบัติ แม้ว่าคุณจะอ้างหลักการข้อกฎหมายอย่างไรคุณก็พูดกันไปเถอะ นะครับแต่คุณก็รู้แก่ใจดีว่าคุณไม่มีอำนาจจริงหรอก แต่เอาละ เมื่อคุณมีหน้าที่ตามกฎหมาย มีความรับผิดชอบตามกฎหมาย และต้องทำหน้าที่ตรงไปตรงมา ตามกฎหมายที่คุณมีอำนาจมีหน้าที่ เมื่อประกาศให้พรรคลำดับที่หนึ่งเขาไม่ได้เป็นคุณจะประชุมให้ตาย แต่ว่าหนีหลักนี้ไปไม่พ้นเดิมคุณต่อรองขอตำแหน่งประธานสภา อยู่ดีๆคุณไปยกให้เขาแล้ว แล้วนี่นะครับถ้าจะประชุมวันนี้คุณจะถอยไปเอาอีกอ่ะ นี่คุณบ้าหรือเปล่าเล่นข้าวของข้าวแกงเลียงเป็นนายกอสมรประธานสภา องค์การนักศึกษายังไม่ได้เลย ก็คือหมายความว่าเป็นนายกอสมร รามคำแหงเนี่ยหรือว่าประธานสภารามคำแหงหรือสถาบันอื่นใดยังเป็นไม่ได้คุณจะกลับไปกลับมาได้ยังไงนี่มันประเทศ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณต่อรอง และอยู่ดีๆคุณถอยเอง
อืม
ถอยเองก็ประกาศในที่สาธารณะก็เป็นว่าคณะผู้บริหารเนี่ย พูดเป็นทิศทางเดียว
อืม
ส่วนพระลูกวัดก็ให้อาละวาดไป แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าคุณตรงไปตรงมาเนี่ย ตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของพรรคก้าวไกลนะ
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอื่น แสดงว่าคุณไม่ตรงไปตรงมาแล้ว นั่นหมายความว่า ไอ้สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนั้นคือมวยล้มต้มคนดูไง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นที่เราพูดเนี่ย พูดเพื่อไม่ต้องการให้คุณทำไหมแล้วก็รู้ว่าจับได้นะเว้ย
อืม
นะครับเดี๋ยวกรรมการมันก็ไล่ลงกรรมการที่ว่าคือประชาชนนะ
อืม
ว่าถ้าคุณไปล้มเนี่ย คนเขาจะขับไล่ เพราะไอ้ที่วางแผนกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมวยมีอาการทั้งนั้นนะ ไอ้คนที่เขาสงสัยไปรายงานตัวตอนสี่โมงครึ่ง
อืม
ที่เหลือก็อึมอึมอ่ำอ่ำจะเสนอโหวตแข่งเป็นเอกสิทธิ์จะไปละเมิดสิทธิ์ไม่ได้ ไอ้นี่ลีลาลีลาต้มทั้งนั้น แต่ปัญหาก็คือว่า คุณจะทำไหม
อืม
นี่เราแทงเราแทงให้คุณปัดหลังด้วย แทงก่อน เพราะนี่นะครับ ถ้าใครคิดว่าการเมืองกระดานรอบนี้นี่มันง่าย คุณจะคิดผิดที่สุด การประชุมของพรรคเพื่อไทย ของพรรคร่วม หรืออะไรก็ตามนั้น คือถ้าว่ากันตามเนื้อหามันเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องนี้ไปไม่ได้แล้ว ก็คุณไปเจรจาต่อรองอยู่ดีๆคุณคุณถอยให้เอง นะครับ ยิ่งถ้าไปบอกว่าความเชื่อก่อนหน้านี้ว่า จะมีก้าวไกลขาดคุณสมบัติไปยี่สิบคนพรรคลำดับหนึ่งเปลี่ยนเลยพูดถึงพรรคลำดับที่หนึ่งไอ้นี่ยิ่งอายหนักเข้าไปใหญ่ ไอ้นี่ยิ่งอายมันพูดไม่ได้มันก็ต้อง นะครับ คือหมายความว่าไอ้นี่พูดแบบนี้นี่อายขอเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เพราะว่าไม่รู้ว่ารุ่งเช้าก็จะรับรองทั้งห้าร้อยเนี่ยไอ้นี่พูดแล้วมันเสียเหลี่ยม เสียเหลี่ยมเหมือนที่เล่าให้ฟังเรื่องคนปากใต้ตกต้นตาล
เออ
ตกต้นตาลพัว
อืม
คนตกใจมันลุกขึ้นยืนเลยแล้วก็โบกมือ
ทั้ง
ไม่เป็นอะไร
ทั้งที่เจ็บเกือบตาย
แล้วก็เดินไปตายที่หลังกองไฟ ก่อนตายมึงยังไว้ฟอร์มอยู่เลย ตกพัวคนก็เห็นว่ามันกูตายลุกขึ้นยืนเฉยเลยแล้วโบกมือไม่เป็นไร แล้วก็เดินไปไปนอนตายอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องรักษาฟอร์มหน่อย
อืม
เมื่อเนี่ยนะครับมีการรับรองห้าร้อยคุณก็เป็นพรรคลำดับสอง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างไร ไม่ได้อยู่แล้วไอ้นี่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เราบอกว่าประธานสภาก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะเหตุนี้ไง แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าไม่เป็นมวยล้มไม่ต้มคนดูก็ต้องได้
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นมวยล้มต้มคนดูเนี่ย ก็ไม่ได้ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็รับมือกันก็แล้วกัน
อืม
ผมเชื่อว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ คิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้วนะ
อืม
เพราะที่เราตั้งคำถามโยนเข้ามาหลายวันเนี่ย ได้ยินกันหมดแหละ นะครับมันอยู่ที่ว่าใครจะโผล่หน้ามาเนี่ย เพราะถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย โอ้สวนหักดิบแล้ว
ใช่
อืม
นะครับคือหมายความว่ามวยซาดิสใส่กันแล้ว
ค่ะ
แต่นี่มันมีมวยซาดิสที่ไหน ที่จะออกมาการันตีเพราะ ลังเลอึดอัด นี่เพราะมันเป็นการตัดตัดสินใจที่บัตรสีบัตรเถลิงเนี่ย
ใช่ใช่
คือหมายความว่าเป็นการตัดสินใจที่บัดซบที่สุดแล้ว แล้วมันก็ต้องแลกกับความเป็นผู้เป็นคนสารพัด ดังนั้นมันจึงจะเกี่ยวข้อง ตั้งแต่เลือกประธานสภา
อืม
ลามไปสู่เรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรี นี่ถ้าไม่มีเรื่องท้องถนนเนี่ยมันก็เป็นไปตามแผน
ใช่
แต่ทันทีที่มีเรื่องท้องถนน วันนี้ก็เราก็รู้ในเตรียมการ
เออ
ฝ่ายความมั่นคงเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานต่างๆเตรียมการร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้น
ใช่ใช่
ไม่มีใครไม่เตรียมการเลยแม้กระทั่งหน่วยงานเดียว เพราะฉะนั้นพอผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาในวันที่สี่ ซึ่ง ถ้ามันไม่มีอะไรเลยคงไม่เตรียมการอะไรขนาดนี้แต่ทุกคนต่างก็รู้ว่าคือถ้าไปไปตามเนื้อผ้าเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไร
อืม
แต่นี่ทุกคนมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันไม่เป็นไปตามเนื้อผ้า แล้วเราในความเป็นจริงเนี่ย พอซัดไปแบบนี้มันต้องได้ยินเสียงสวนอย่างรุนแรง
เออ
ซึ่งความซึ่งเราก็ต้องการอย่างนี้เอ้าเอาก็เป็นตกลงเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อืมถ้าถ้าคิดว่าเป็นแผนทำลายพรรคเนี่ยต้อง
เออ มันจะทำลายได้ยังไงอ่ะ
ต้องชัด อ่า
ก็คือหมายความว่าเราบอกเนี่ยเพื่อพรรคคุณอยู่นะ
อืม
แต่ถ้าคุณไปทำตามที่เรา แทงไปเนี่ย นี่พรรคคุณชิบหายนะ
อืม
เอาคิดแค่นี้คือไม่มีใครทำลายพรรคคุณได้
ค่ะ
ผมก็ไปกลับเข้าพรรคอยู่แล้วนะไม่คือไม่ออกมาแล้วก็ไม่หันหลังกลับนี่ให้สบายใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อชี้อย่างนี้แล้วก็มีตัวอย่างด้วย ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ ก็แทงอย่างที่ผมบอกว่า แทงก่อนไฮโลที่จะขวัญ
อืม
ไม่มีใครเล่นเหมือนเราอีกแล้วแต่เพื่อต้องการให้คุณกินเรา
อืม
คุณมีทางเลือก
อืม
แต่ถ้าเราเกิดถูกขึ้นมามันบ้าชิบหายเล่นไฮโลแบบนี้ นี่เรายังตกใจว่า ไปแทงถูกได้ยังไงมันฝัดได้ผิด การเมืองมันก็เรื่องกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในระยะเวลาเจ็ดวันนี้เนี่ย
ค่ะ
พี่น้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดฟังหูให้หูหมด ไอ้สิ่งที่พูดก็จะไม่ใช่ที่ใช่ก็ไม่พูดไอ้ที่นักการเมืองสำแดงต่างๆนั้นพูดซ้ายไปดักรอที่ขวานะ
ค่ะ
พูดหน้าไปหลังอยู่นะแต่ทั้งหมดนั้น
ค่ะ
มันวัดที่การกระทำ
อืม
คือการพูดใครก็พูดอะไรก็ได้พูดหลักการสวยๆนะครับพูดไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง
ค่ะ
หรือว่าพูดอะไรให้มันดูดี
เออ
มันไม่คือจะมีร้อยคำพูดมันไม่สู้หนึ่งการกระทำและการกระทำเริ่มแรก
อืม
คือการกระทำในวันเลือกประธานสภาสี่กรกฎาคมนี้